สมเพื่อการศึกษาในคลิปนี้พาท่านย้อนมาชมพระกรุพระเก่าพระโบราณอายุ1,000 ปี พระที่ชมอยู่ในขณะนี้คือพระทวารวดี ลักษณะเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของยุคทวารวดีคือมักจะนั่งห้อยพระบาท ไม่ค่อยนั่งขัดสมาธิเหมือน <coughs> ยุคอื่นๆ ปางปฐมเทศนานะลักษณะนี้เรียกว่าปางปฐมเทศนามีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก เนื้อตะกั่วสนิมแดง พิมพ์ใหญ่นี้ล้างคราบไขกรุออกจนแทบจะหมดนะเหลืออยู่บางส่วนเล็กนิดหน่อยๆเท่านั้นอย่างเช่นองค์นี้อยู่ที่พระเศียรแล้วก็ที่มือ คือคราบกรุนะ องค์นี้ก็อยู่ที่พระเศียรนิดหนึ่ง สนิมแดงสวยงามมากแดงแบบนี้เรียกว่าแดงลูกว่าแดงลูกว่าส่วนพิมพ์เล็กนี้คราบไขเดิมๆนะเห็นสนิมแดงไหลๆ สนิมแดงจะเห็นไหลๆนะอันนี้จะออกเป็นสนิมส้มนะออกเป็นสนิมส้ม ด้านหลังเป็นลายผ้านะด้านหลังจะเป็นลายผ้า มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ถ้าหากว่าได้ถูกการสัมผัสถูกเหงื่อใครอยู่เสมอๆคราบไขนี้จะเนียนตาหนึกนุ่มและเนียนตานะจะขาวอมเหลืองนะจะขาวอมเหลือง องค์นี้ถ้าหากว่าถูกสัมผัสสนิมนี้จะกลายเป็นสีลูกว่าทันทีนะมีความสวยงามพิมพ์เล็กนี้คือกระทัดรัดดิพิมพ์ใหญ่ค่อนข้างเขื่อง ค่อนข้างจะเขื่องความสูงขององค์พระนะอยู่ที่ประมาณ3นิ้วกว่านะ3นิ้วกว่ายุคทวารวดีมักจะนำทำพระองค์ขนาดค่อนข้างเขื่องนะอันนี้เป็นการเทหยอดลักษณะนี้คือการเทหยอดนะต้มตะกั่วหรือว่าหลอมตะกั่วเสร็จแล้วก็เทหยอดลงแม่พิมพ์นะไม่ได้เทช่อนะถ้าด้านหลังเป็นลายกาบหมากก็ดีด้านหลังเป็นลายผ้าก็ดีอันนั้นเป็นการเทช่อเพราะต้องการต้องมีการถอดนะถอดขี้ผึ้งแต่ละองค์ละองค์นะขี้ผึ้งนั้นพอกดลงไปแล้วมันนิ่มไม่สามารถจะเอาออกจากแม่พิมพ์ได้จึงเอาผ้าตาหยาบๆนะหรือว่าเป็นไม้ที่ลายหยาบๆกดลงไปที่ขี้ผึ้งนั้นนะให้ขี้ผึ้งมันติดแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ลอกเอาขี้ผึ้งนั้นวางแช่น้ำเอาไว้ให้แข็งจึงปรากฏเป็นลายผ้าและลายกาบหมาก นะไอ้ที่ว่าหล่อเสร็จแล้วเอาวางไว้บนผ้าจึงปรากฏลายผ้าอันนั้น มันเป็นเรื่องของเด็ก2 ขวบเขาคิดกันนะเด็ก2 ขวบเขาคิดกันนะ นั่นแสดงว่าไม่เคยสร้างพระไม่เคยทำพระไม่เคยผ่านการเห็นการสร้างพระมาก็เลยไม่รู้เรื่องแต่ดันมาอวดฉลาดมาโชว์โง่กันนะอันนี้ก็คือเนี่ยลักษณะเนี้ยนะอันนี้คือการเทช่อนะ จะเทช่อด้านบนหรือด้านล่างก็ตาม พระทวารวดีถือว่าอายุยาวนานนะอายุยาวนานพันปีขึ้นไปพันปีขึ้นไปชุดนี้ เป็นกรุ ของนครปฐมเมืองเจดีย์ใหญ่ก็คือกรุพระประโทนเจดีย์ พระประโทนเจดีย์นี้มีพระทวารวดีออกมาหลากหลายนะมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งองค์ขนาดเขื่องเท่าฝ่ามือก็มีอันนี้ก็ถือว่าขนาดที่ยังพอที่จะพกพาติดตัวได้
ท่านอาจารย์คมลงน้ำหน้าทองทุกวันไหนครับอาจารย์
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์ ลงณฉัพพรรณรังสีหรือว่าณหน้าทอง
ครับ
ลงสาริกาลิ้นทองลงฝ่ามือทองโภคทรัพย์ ที่สำนักจะลง3อย่าง นะ แล้วแต่ใครจะลงอะไรหรือจะลงครบสูตรทั้ง3อย่างก็แล้วแต่
ลูกศิษย์ของอาจารย์เมื่อกี้ที่มาเนี่ยฮะอาจารย์ เป็นคนหน้าตาดีนะผมถามนิดนึง
เขาก็หน้าตาดี
ครับคนหน้าตาสวยแล้วทำไมจึงต้องมาลงหน้าทองครับท่านอาจารย์
ก็ ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แล้วก็ อาจจะลงเพื่อสร้างความมั่นใจก็ได้นะ ไอ้เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะ เขาก็อาจจะมีความเชื่ออยู่บ้างแต่จะเต็ม 100% หรือไม่ก็อีกเรื่องนึงแต่ที่แน่ๆก็คือลงแล้วเกิดมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น
ครับ
ทางสำนักอาสมบารมีพ่อแก่สุพรรณบุรีของเรา มีโครงการนะสร้างพระพุทธรูปพระประธานอุโบสถ ถวายให้กับวัดเทพทรงธรรม ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ ซึ่งก็กะงบประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณนะ 600,000 บาท
ครับ
นะอาจจะขึ้นลงบ้างนะ แล้วตอนนี้นะก็ใช้เงินส่วนตัว ทำการซื้อทองเหลืองแท่งหรือว่าทองแท่ง เอาไว้จำนวนหนึ่งก็ถือว่าพอแล้ว นะทีนี้พอใกล้เวลาหรือว่าวันที่จะทำการเททองเราก็จะให้ช่างได้มาทำการปั้นหุ่นองค์พระพุทธรูป คือปั้นด้วยขี้ผึ้ง ก็ช่างเขาก็เรียกอีก 50,000
โอ้
เดี๋ยวทีนี้พอถึงวันเททองจริงเราก็จะไปเทที่วัด ไปทำพิธีเททองกันที่วัดนะ ก็ <coughs> ในช่วงนี้นะก็ได้มีการ โพสต์ออกไปก็ได้มีสานุศิษย์และท่านที่มีความศรัทธาในการร่วมสร้างพระก็ได้มีการบริจาคเข้ามาเป็นบางส่วนนะ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะหลายพันบาทอยู่นะหลายพันบาทอยู่ แต่ส่วนมากจะเน้นทุนส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่กล้าบอกบุญนะ ตอนนี้ย่ำแย่ที่สุดนะย่ำแย่ที่สุด สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะเราจะมัวแต่ไปบอกบุญบอกบุญให้ทำบุญทำบุญมันก็คงกระไรอยู่ จะเน้นเราก็เลยเน้นเอาเงินส่วนตัวก็แล้วกัน พอรวบรวมได้ก็ไปซื้อทองแท่งไว้200โล150โล200โลซื้อไว้เรื่อยตอนนี้ก็ได้ประมาณ550แล้ว นะ ประมาณ550โลแล้วจริงๆทองนะพอแล้วล่ะพอแล้ว ทีนี้ก็แค่รอเวลาแล้วอีกอย่างเราก็ต้องการยืดระยะเวลายาวเพื่อให้ทางวัดเขาได้มีเวลาไปบอกบุญไปประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านและ หมู่บ้านใกล้เคียง จะได้ให้เขาร่วมบริจาคเพราะเงินส่วนโน้น เราไม่ได้เอามายุ่งกับเรื่องของการหล่อพระไม่เอามาใช้จ่าย นะ อันนั้นเราจะได้สร้างอุโบสถให้เสร็จเพราะว่ามันยังค้างอยู่อีกประมาณสัก 20% ประมาณ 20% ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะได้เสร็จไปพร้อมกันพอได้องค์พระประธานก็พอดีโบสถ์ทางโน้นก็เสร็จไปมันจะได้จบนะ เพราะว่าตามรูปนี้แหละนะที่เรา เริ่มสร้างไว้น่าจะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ60 61แล้วอันนี้ก็คือแท่นพระในภายในอุโบสถแท่นพระก็เสร็จแล้ว อันนี้คืออุโบสถนะ ส่วนที่ยังไม่เสร็จก็นี่ไงชั้นล่างเนี่ยยังไม่ได้ฉาบปูน นะ แล้วก็ฝ้าเพดาน แล้วก็พื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้อง นะยังไม่ได้ปูกระเบื้อง ซึ่งก็ยัง ขาดงบประมาณไม่เกิน2 ล้านไม่เกิน2 ล้านอุโบสถหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ พออุโบสถเสร็จมีพระประธานเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เท่ากับว่าอุโบสถนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยแล้ว ก็กล่าวว่าโน่นแหละรออากาศเย็นๆถึงจะไปประกอบพิธีเททองนะปลายปีละ อาจจะช่วงลอยกระทงหรือว่าปีใหม่ ปี69อากาศจะเย็นหน่อยแล้วอีกอย่างก็ ช่วงเทศกาลสำคัญเนี่ย ก็ <coughs> บรรดาชาวบ้าน <coughs> ที่ไป ทำมาหากินที่อื่นเขาจะได้กลับภูมิลำเนา
อืม
จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อันนั้นก็เลย <coughs> รอก็อีกไม่กี่เดือนนะเพราะว่าวันเวลาเดี๋ยวนี้มันเร็วจะตายไป
ครับ
ลืมไปแป๊บเดียว
ใช่ใช่ฮะใช่
นี่จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
เพิ่งขึ้นปีใหม่เมื่อไม่นานเนี่ย จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหม
ผมเราเหมือนจำได้ว่า เพิ่งไหว้ครูท่านอาจารย์คมเมื่อเร็วๆนี่เอง
ใช่
ปัจจุบันนี้เดี๋ยววันที่3พฤษภาคมถึงแล้วไหว้ครู
ใช่
นะฮะ
ก็อีกแค่เดือนกว่า
ใช่แป๊บเดียวอาจารย์
ถึงงานไหว้ครูอีกแล้วเห็นไหม
ฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเวลามันไวมากนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ให้ทางคณะกรรมการทางวัดโน้นช่วยหาฟืนเก็บสะสมไว้เพราะฟืนตอนสุมหุ่นเนี่ยตอนเผาหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยใช้เยอะมาก
อืม
นะ พระประธาน60 นิ้วเนี่ยฟืนต้องประมาณ1 คันรถ6 ล้อ
โอ้โหใหญ่มาก
1 คันรถ6 ล้อเต็มๆนะไม่ใช่น้อยๆนะเพราะมันต้องสุมกัน2 วัน 2 คืนน่ะ ใส่ฟืนกัน2 วัน
ใช่
2 คืนน่ะ
ไม่หยุดเลยนะอาจารย์
ไม่หยุดเลยนะ
อันนี้ขอ
จนกว่าสีผึ้งสำรอกสีผึ้งออกจนหมด
ใช้คำว่าสำรอกสีผึ้ง
ใช้สำรอกเผาสำรอกสีผึ้งออก
สำรอกมันดูฟังแล้วมันน่าเกลียดอาจารย์ แต่
มันจะเป็นน่าเกลียดตรงไหน
มันสำรอกออกมาอาจารย์
คำว่าสำรอกคือการเอาออก คำแปลของมัน คือการเอาออก
เออ เอาละโอเค ถามเป็นความรู้นิดนึงอาจารย์นะที่เราไปเห็นพระสวยๆเหลืองอลามเนี่ยเขาเอาทองมาปิดหรือว่าเอาสีพ่นนะอาจารย์
ฮะ แล้วแต่นะปัจจุบันนี้บางวัดเขาก็จะใช้ สีทองชั้นอย่างดีนะ
ยังดีฮะอาจารย์ยังดี
อย่างดีเลยล่ะค่อนข้างแพงหน่อย
แพงฮะ
นะใช้สีพ่นเอา
อืม
แต่โดยส่วนมากถ้าพุทธรูปองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นักก็จะใช้ทองคำเปลว
ทองแปะ
แผ่นทองคำเปลวรวดที่เราเรียกกันว่ารอง 100% เนี่ยนะเอามาปิดเอา
อ๋อ
ปัจจุบันนี้มันไม่ไหวไง ทองมันแพงอ่ะ ก็คือมันตีมาจากทองแท่งนะ ทองคำแท้ๆนะ
อ๋อ
ทีนี้เมื่อทองมันขึ้นทองคำเปลวเนี่ยก็ต้องขึ้นตาม
อ๋อครับ
ถ้าพระองค์ใหญ่ก็ไม่ไหว แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีทองวิทยาศาสตร์ที่ทำมาจากแผ่นทองแดง
ทองคำ เหมือนไหม
เหมือนมาก แล้วก็สวยด้วย
อืม อย่างนี้
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าอายุการใช้งานนะมันจะได้สักเท่าไหร่
เราเอาน้ำหอมน้ำอบไปพรมไม่ได้นะ เขาจึงห้ามใช่ไหมอาจารย์
อ๋อมันก็ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวนะ
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วอะ
ครับ อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันก็ยังว่าเนาะ ศาสนาพุทธไทยไม่เหมือนพุทธอื่นเขา
ครับ
กติกามันเยอะข้อห้ามมันเยอะ
ครับ
หน่วยงานราชการเป็นเจ้าของไปแล้ว
อืม
มันไม่ใช่ของชาวบ้าน
ครับ
ต่อไปนี้ชาวบ้านจะยิ่งไม่มีสิทธิ์ นะ มันจะถูกริดรอนสิทธิ์ไปเรื่อยๆ
ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอาจารย์ วัดเทพทรงธรรมนะฮะพลาดไม่ได้เลย
ฮะ
นะครับ